ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พ่อใจดีก็ได้มาตาม อ่า ต่อ อ่าต่องวดเนาะครับเนาะของ อ่าเซียนมิตรดงบังเนาะครับเนาะเซียนมิตรดงบังเนาะครับเนาะ เซียนมิตรดงบังครับเบิ่งบรรยากาศสดๆไปกับพ่อใจดีครับผมนี่แหละครับ สถานที่ของมิตรดงบัง ตำหนักผักอาศัยอยู่ครับผมนี่ครับอยู่ไฮอยู่สวนเล่า อยู่สวนยาง อยู่ไฮอยู่หน้าเล่าครับผม นี่ครับ งวดที่แล้ววิ่งเก้าพี่น้อง วิ่งเก้ากับมาเก้าอีดีพี่น้อง วิ่งเก้ากับมาเก้าอีดี นะครับ ก็เลยมาติดตามนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ก็พอดีกับมาพอกับมิตรดงบังครับนี่ครับหลักฐานเก่านะครับเนาะหลักฐานเก่าของมิตรดงบังนะครับนี่ครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกหกพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม มิตรดงบังเด่นบนเก้าห้าสองหกมาทั้งสามตัวพี่น้องมาทั้งเก้าห้าหกพี่น้องสองรุดเนาะพี่น้องเนาะ บน เพิ่นก็จัดไปเก้าสองพี่น้องแต่ไปออกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าจับคู่กับ อ่าพ่อเบิงอยู่ครับจับคู่กับพ่อ อ่าได้รุ่นอยู่ครับผมนี่ก็เป็นแนวทางของ อ่ามิตรดงบังเนาะครับเนาะ นี่ครับผมก็เลยมาตามต่อ อ่างวด วันที่สิบหกพฤษภาสองห้าหกหกเนาะครับเนาะ ก็มาตามต่อเล่าเนาะครับว่า เราสิมีแนวทาง ฟันธงให้คือเก่าบอครับเลขวิ่งเล่าก็ถือว่าใส่ได้เนาะครับเนาะฟันธงไปที่เก่า งวดที่แล้วแล้วก็ว่าเก่าล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องมาจังได้ก็มาแต่จับคู่แล้วก็จับคู่ให้หวาดเสียวอยู่พี่น้อง จับคู่ให้เก้าสองพี่น้องแต่มันออกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเลขวิ่งก็ยังเข่าพี่น้องให้จับตาเส้นมิดดงบังไว้ได้อพี่น้องเด้อ เป็นแนวทางอีกทางหนึ่งเนาะครับเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์ สิไป คุยกับเล่าเนาะ ว่าเราสิมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องบ่ครับเดี๋ยวไปพี่น้องไปเบิ่งไปฟังกันครับ
อ่าสวัสดี
อ่าสวัสดีครับเอาเป็นจังไดเนาะงวดที่แล้วเนี่ยคือว่า คักแน่ใส่จับคู่หลุดเนาะครับเนาะจับคู่หลุดนี่ครับแนวทางของมิตรดงบังครับผม นี่ครับแนวทางของเซียนมิตรดงบังเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะนี่ครับ นี่มิตรดงบังกับมาเก้าล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง อ่าจับคู่ให้เก้าสองพี่น้อง นะครับก็ถือว่าเสียวมีเสียวเนาะครับก็เลยมาตามต่อโค้งมาตามต่ออ่างวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกหกพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมนี่ครับก็มาได้พ่อตัวกิ่งของเราแล้วครับผมงวดนี้เราสิมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องจังไหนเนาะครับมีเฮ็ดไว้แล้วบ่ครับนี่
อืมเฮ็ดได้แล้วครับเฮ็ดแล้ว
เอ่อเลแต่เฮ็ดมานี่มีเข่ามีหลุดจักงวดเข่าจักงวดแล้วครับนี่
ถ้าได้เข้าก็หางวดติด
หางวดติด
หลุดหลุดสิหลุดอยู่บางงวด
โอ้ โอ้หลุดสิหลุดอยู่วังงวดเนาะ
แม่น
โอ้งวดนี้จับคู่ให้พร้อม
จับคู่ให้ความงวด
โอ้จับคู่ให้พร้อมเรียบร้อยเนาะ เอาพี่น้อง
ถ้าบ่นั่นก็จับเอาก็ได้เพราะว่ามันมาหามาหลายบ่ให้หลายเพราะว่าเลขวิ่งมาสองตัวจับเอาก็ได้ครับบ่
โอ้ครับผมเอาเราว่าจังสันเนาะพี่น้องเลขวิ่งเลขยังจับเอาก็ได้อันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณแม่นบ่ครับนี่
สองตัวสามตัว เลขสูตรเลขคำนวณเองครับ
โอ้เลขสูตรเลขคำนวณเฮ็ดมาโดนแล้วบ่ฮึ
เฮ็ดมา หมายว่าบ่เฮ็ดมาตั้งแต่พุ่นแล้วล่ะ ยี่สิบสามสิบปีพุ่นแล้ว
โอ้เฮ็ดมาโดนแล้ว
แต่ว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้จักเที่ยมีแต่เฮ็ด
เฮ็ดซื้อเอง
เฮ็ดซื้อเอง
เบิ่งเองซื้อเองเบิ่งเองแต่บ่เคยนำเสนอจักเทื่อเนาะ
ว่าว่า บ่
บ่มีทางช่องมาอ่า มาหาจักเทื่อเนาะ
เลขบ่หลายก็จะว่าบ่ถือเงินบ่หลายก็เลยบ่มีเงินซื้อ
โอ้ครับผมเอา
เฮ็ดพอได้ซื้อรุ่นนำเพิ่น
เอาพี่น้องให้อ่ามิตรดงบังเล่า อ่าเขียนให้เอาครับเอา อ่าเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งดูใส่วันที่ แล้วกับใส่ซื้อพร้อมแล้วก็เขียนวิ่งบนวิ่งล่างพร้อมจับคู่ให้พร้อมเนาะพี่น้องเอาเบิ่งนำเล่าไปเนาะ ตำราเราก็บ่ได้เอามาหลายพี่น้องเนี่ย ตำราเราก็คิดสูตรคำนวณคือกันล่ะพี่น้องคำนวณกับเฮาคือกันล่ะครับผมนี่ครับ สูตรเพิ่นก็แน่นอนอยู่พี่น้อง ผมได้เบิ่งได้แย่งสูตรกับสูตรบ่หนีกันไกลครับผม แต่เพิ่นก็เอามาแค่ซ้ำอีกแต่ว่าซุ่มก่อนซุ่มหลังหันอยู่หันพี่น้องเอา อ่ามิดดงบังพี่น้องวันที่นำแน่ วันที่เท่าไหร่
วันที่เลขออกบ่
เออวันที่สิบหก เออใส่วันที่ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำนี่แหละครับเพิ่นบ่เคยออกอ่าช่องจักเทื่อพี่น้องเพิ่นก็มีแต่เฮ็ดเอง ก็เลยมาขอให้เพิ่น อ่าออกช่องเนาะพี่น้องเนาะ เลขเพิ่นก็เก่งอยู่พี่น้องเขาทาอยู่ นะครับก็ได้เอามานำเสนอพี่น้องก็เขาทาอยู่เด้ งวดแรกพี่น้องงวดแรกก็เก้าล้านเปอร์เซ็นต์ก็มาอยู่พี่น้อง เออ งวดนี้มีหนึ่งกับห้าบน วิ่งบนหนึ่งกับห้า จับคู่ จับคู่ล่าง เออหนึ่งห้า
ลองบอกว่าศูนย์
อ่าก็แล้วแต่ละครับ
สองศูนย์
เออเดือนห้า
ตัวนี้ เรียนเลย
เด่นเลยบ่โอ้พี่น้องเด่นเลยครับผมอันนี้เพิ่นเด่นหนึ่งหายเลยว่าสั่นพี่น้อง เบิ่งไปพร้อมกันพี่น้อง อ่าศูนย์ห้า อ่า พี่น้อง ศูนย์หนึ่งพี่น้องอ่า เลขเพิ่นเนาะ อ่าอันนี้ โอ้นี่ล่างพี่น้อง ล่าง สี่สองกับสี่บ่ โอ้สองกับสี่พี่น้อง สองกับสี่พี่น้อง ลองสามโอ้ พี่น้อง จับคู่ สามสอง สี่สอง สามห้า เด่นสี่สองพี่น้อง โอ้พี่น้องครับผม นี่แหละครับ โอ้มั่นใจตัวมั่นใจแล้วบอกขีดนี่
มั่นใจแล้วล่ะขีด
โอ้มั่นใจตัวมั่นใจเลยพี่น้องโอ้ พี่น้องนี่แหละครับของมิตรดงบังเพิ่นกับบ่ได้ไปไสหรอกครับผม
เลขสามตัวได้เลขสามตัว
อ่า เออสามตัวโอ้พี่น้องมีสามตัวอีกพี่น้องเอาถ้าเบิ่งรอเบิ่งมิตรดงบังให้สามตัวสามตัวล่างก็ได้เขียนเขียนล่างสุดเลยก็ได้เพิ่นจะได้เห็นชัดเจน อ่าพี่น้องฝากสามตัวนำพระท่าน สามตัว บน ห้า ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าโอ้พี่น้องชัดเจนแสดงมักมัก โอ้แสดงว่าเลขเพิ่นนี่มากหลายพี่น้อง แนวทางเพิ่นนี่เนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม แนวทางมิตรดงบังพี่น้องนี่แหละครับเพิ่นก็บ่เคยลงช่องจากเทือเนาะพี่น้องเนาะบ่เคยลงช่องออกช่องจากเทือพี่น้องเขาก็ออกงวดที่แล้วงวดที่แล้วเพิ่นก็ฟันให้ไปที่เก้าพี่น้องจับคู่ให้กะเก้าสองเนาะพี่น้องนี่หลักฐานนะครับ หลักฐานมิตรมิตรดงบังครับผมนี่ครับผม ให้จำชื่อจำเสียงเพิ่นไว้นะครับเด้อ อ่านะครับจำชื่อจำเสียงเพิ่นไว้ มิตรดงบังครับผมขอใส่เพิ่นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ขอเอาแนวทางของเพิ่นไปใส่ไปลงทุน นะครับ ไปไว้เบิ่งนะครับเนาะ อีกสัก ครั้งหนึ่งนะครับเนาะว่าแนวทางเพิ่นสิเป็นยังไงแนวทางอันแรกเพิ่นก็ เห็นผลงานเพิ่นแล้วเนาะครับเนาะเก้าสองกับหนึ่งสองวิ่งเก้านี่ก็บ่น่าเกลียดครับผม นะครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกหก วิ่งบนหนึ่ง กับหาพี่น้องร่องศูนย์พี่น้อง อ่าเลขเด่นเพิ่นให้สองตัว สิบห้าหรือหนึ่งห้าพี่น้องตัวร่องคือศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งพี่น้องนะตัวเด่นเพิ่นให้หางเดียวได้พี่น้องเด้อให้หนึ่งหาพี่น้องหางเดียวแขนแขนเม็ดเดียวเลย วิ่งล่าง เพิ่นก็ให้สามสองสี่สองและก็สามหาพี่น้องฟันธงให้สี่สองพี่น้อง ตัวร่องก็คือสามพี่น้องนะครับเนาะ สามตัวบนพี่น้องเพิ่นให้ศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าก็ยังบ่ขาดที่ห้าบ่ขาดที่หนึ่งบ่ขาดที่ศูนย์สงสัยสิมั่นใจเหลือเกินพี่น้อง ศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่งศูนย์นี่ยังประมาณนี้แหละพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับมิตรดงบังนะครับเนาะนี่ครับแนวทางเพิ่นเอาสิฝากหยังกับ เอฟ ซี บ่ให้ให้เพิ่นมั่นใจบ่
อ่าก็ อายุครับลองมาสักก่อนครับ
ลองเบิ่งเนาะ เออลองเบิ่งซะก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางใหม่ๆเนาะ
ครับ แนวทางใหม่
ฝากทางช่องเบิ่ง
ครับ
ครับผม
ฝากเพิ่นดูแลก่อน
เดี๋ยวสิได้เขียนรายละเอียดให้พี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องได้รอสักครู่หนึ่งได้ครับเด้อ
ถ้าเขาอีกถ้าเขาอีกงวดนี่ก็แสดงว่ามั่นใจพันเปอร์เซ็นต์เลยละบาทงวดต่อไป
ครับผม เอองวดต่อไปมั่นใจเนาะ
ครับ
เออเอาจังได้มั่นใจแน่นอนนะครับมิตรดงบังเพิ่นมั่นใจแน่นอนครับผมเลข เฮ็ดเองกินเองชงเองบ่เคยลงช่องลงงวดหนึ่งกับเขาเก้าล้านเปอร์เซ็นต์จับคู่ให้กับเก้าสองพี่น้อง จังไดงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกหกพี่น้องเด้อ จังไดก็ฝากเพิ่นไว้นำแน่ครับผมเปิดไปช่องพ่อใจดี Channel เข้าไปเบิ่งมิตรดงบังนะครับเด้อเอาพี่น้องอีกสักครู่เดี๋ยวสิขยายตัวเลขสิขยายให้มันชัดเจนให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้ลองเบิ่งครับผมสักครู่ครับ เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอของ มิตรดงบังไว้ได้ครับเด้อนี่แหละครับแนวทางของมิตรดงบังครับผมแนวทางงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกหกเนาะครับเนาะ วิ่งบนที่หนึ่งกับห้า ล่องศูนย์พี่น้อง มากหลายพี่น้องคือสิบหาหรือว่าหนึ่งหาพี่น้อง ตัวร่องของเพิ่นคือศูนย์หา ศูนย์หนึ่งพี่น้อง นะครับ เลขเพิ่นกับว่าหลายตัวพี่น้องฟันให้เป็นตัวเลยพี่น้องนะครับ เลขวิ่งล่างครับผมวิ่งล่างสามกับสี่รองที่สองพี่น้อง เลขเพิ่นฟันธงให้ที่สี่สองได้พี่น้องเด้องวดนี้ สี่สองพี่น้อง ตัวร่องกับสามสองกับสามหาพี่น้อง นะครับสามตัวบนมีอยู่สามคู่สามหางพี่น้อง ฟันไปที่ศูนย์หนึ่งห้าพี่น้อง ห้าหนึ่งห้าพี่น้อง ห้าห้าหนึ่งพี่น้องแสดงว่าเลขเพิ่นเนี่ย มั่นใจที่สุดหนึ่งหาและศูนย์พี่น้องเพิ่นให้เลข สามตัวมีศูนย์มีหนึ่งมีหาเนาะครับเนาะ แสดงว่าเลขเพิ่นมั่นใจอีหลีพี่น้องเลขเพิ่นเฮ็ดเองมาหลายปียี่สิบสามสิบปีแล้วพี่น้อง มันก็มีเขาแน่หลุดแน่พี่น้องแต่ว่าช่วงนี้หางวดติดๆบ่เคยหลุดพี่น้องมาหลุดมาหลุดงวดที่หกงวดที่มันออกหนึ่งเก้าแต่เพิ่นให้เก้าสองแต่วิ่งเก้าพี่น้องแต่กับมาตรฐานพี่น้องก็ถือว่าสุดยอดคือกันพี่น้อง นะครับ ก็เลยมาติดตามเพิ่นเป็นงวดที่สองเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อให้ฝากติดตามมิตรดงบังนี่นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้พอใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่กับมิตรดงบังครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ